ตม.จับมือศุลกากรรวบลัตเวียขนเฮโรอีนซุกแท่งเหล็กคาสนามบินพลตำรวจตรีเชิงรณริมผดีผู้บังคับการตำรวจตม.สองได้เปิดเผยว่าได้รับการประสานงานจากกองสืบสวนปราบปรามประจำท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ โดยต้องสงสัยว่าจะมีคนต่างชาติลักลอบขนยาเสพติดโดยใช้ไทยเป็นทางผ่านสนามบินสุวรรณภูมิ ฝ่ายพิธีการเข้าเมืองด่านตม.ทอ.สุวรรณภูมิและกองกำกับการสืบสวนปราบปรามบก.ตม.สอง จึงได้ตรวจสอบร่วมกับศุลกากรพบว่าคนต่างชาติรายดังกล่าวคือ Mr.Guntars อายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปีสัญชาติลัตเวียเดินทางมาจากลาว เที่ยวบิน ที จี สี่หนึ่งเจ็ด โดยเครื่องจะออกเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาทีจึงได้สกัดกั้นและตรวจค้นสัมภาระพบถุงผ้าใบทรงยาวสีแดงภายในเป็นเปลสนามและพบวัตถุคล้ายไส้กรอกหุ้มด้วยพลาสติกสีน้ำตาลซุกซ่อนอยู่ภายในท่อเหล็กแกนของเปลสนามจำนวนทั้งสิ้น สี่สิบเจ็ด ก้อนตรวจค้นน้ำยาพบว่าเป็นเฮโรอีนน้ำหนักรวมประมาณ สาม กิโลกรัมผู้ต้องหาไม่ให้การใดๆสื่อสารเป็นภาษารัสเซียไม่สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้คาดว่ารับยามาจากลาวเนื่องจากขาไปไม่มีกระเป๋าโหลดแต่ตอนขากลับมีกระเป๋าโหลดหนึ่งชิ้นหนัก เก้า กิโลกรัมตำรวจจึงส่งกองกำกับการสืบสวนปราบปรามกรมศุลกากรดำเนินคดีต่อไปสำนักข่าวออนไลน์ ThaiTabloid สำนักข่าวที่ยึดถือจรรยาบรรณครบถ้วน